สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับครับทุกท่านเข้าสู่เดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ปีพศสองห้าสามหนึ่งท่านผู้ชมลืมภาพกราฟิกสวยหรูลืมแสงสีอลังการแบบสมัยใหม่ไปให้หมดครับแล้วหลับตานึกภาพบรรยากาศใต้สังกะสีของสนามมวยลุมพินีท่านผู้ชมวันที่ควันบุหรี่ตลบอบอวนฮะแฟนมวยเบียดเสียดกันจนล้นขอบเวทีท่านผู้ชมทุกสายตาครับจับจ้องไปที่แสงไฟสีเหลืองนวลเพียงจุดเดียวครับมาดูเกมมาชกยกที่หนึ่งครับเป็นการเจอกันระหว่างไมเคิลเรียวฟัสนะครับยอดมนุษย์หินจอมอึดฮะเจอกับแรมโบ้พงศิริพอร่วมฤดีครับนี่ฮะขึ้นมาแกสาวใส่นะครับอุ้ยไมเคิลฮะ แรมโบ้เดินเข้าหาตอนนี้ครับมวยประเภทถอยหลังไม่เป็นครับสำหรับแรมโบ้คนนี้โอ้โหเจอกับมนุษย์หินคนนี้จอมอึดจากยุโรปครับท่านผู้ชม ไมเคิลเรียวฟัสครับ งานนี้สนุกแน่ฮะเดินหา แรมโบ้ เตะขวาหนึ่งทีอู้ต่อยขวาตามเตะขวาหูเตะเต็มร่องตีนะท่านผู้ชมโอ้โห เอามา เตะไม่มียุบมีไม่มีย่นฮะสำหรับไมเคิลเรียวฟัสนี่ยมโดนแข้งขวาหนึ่งครั้งโอ้โห โอ้โหจังหวะต่อยครับมาจังหวะบวกหมัดท่านผู้ชมดูมีย่อนิดนึงครับโอ้โหแล้วแกก็สาวใส่นะครับสำหรับไมเคิลเรียวฟัสโอ้ มาโอ้โหเรียบสับศอกขวาหนึ่งทีมาโอ้ยแรมโบ้เอามาเตือนห้ามใช้ศอกครับโอ้โหท่านผู้ชมมา ลืมไปครับนักมวยไทยโอ้ยสาวศอกใส่แล้วครับนี่จังหวะออกมาครับดูฮะโอ้โห มากระโดดเข่าต่อยฮะเตะขวาโอ้โหเต็มตีนฮะท่านผู้ชมเสียบ ดึงมาเสียบฮะโอ้โหจังหวะเสียบซ้ายฮะเตะซ้ายขึ้นครับสำหรับไมเคิลอู้จิ้มซ้ายตรงออกมาครับไมเคิลเรียวฟัสเสียบหุกขวาโอ้โหระวังฮะอุ้ยมาโอ้โหท่านผู้ชมยกแรกเท่านั้นครับไม่ต้องฟังเสียงปี่เสียงกลองเดินเข้าหาสาดแข้งแบบนี้วางแข้งขวาหนึ่งทีครับนี่โอ้ยแรมโบ้เตะมันเหลือเกินครับเสียบเข่าซ้าย ไมเคิลพยายามเตะขวาออกมาอู้พยายามบวกหมัดนะครับอู้ระวังมีเสียบเข่าซ้ายต่อยฮะเสียบฮะมาโอ้โหไมเคิลดูครับสภาพการอึดของแกเป็นยังไงครับโอ้ย น้ำหมากกระจายมาแล้วเลือดกำเดาไหลเตะขวาหนึ่งทีครับ เดินเดินครับแรมโบ้เดินสาดแข้งขวาแบบนี้ฮะเน้นเน้นนั่นจะยกโอ้โหเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายดูครับสภาพความอึดของไมเคิลเรียวฟัสฮะถ้าเป็นคนฟิตไม่ดีนี่จบไปแล้วครับโอ้ยต่อยฮะมานี่ไมเคิลพยายามขึ้นลงมาเตะขวาขึ้นเหมือนกันครับเตะขวาขึ้นลงไปแรมโบ้ โอ้ยสมชื่ออย่างนี้ครับแรมโบ้พงศิริโอ้โหนี่ครับเดินแบบนี้ท่านผู้ชมเสียบ เสียบเข่าซ้ายโอ้โหต่อยขวาหนึ่งที ยังไงยังไงครับอุ้ย เดินฮะแรมโบ้เดินเข้าหาตัวเดียว เดินเข้าหาอย่างเดียวเสียบเสียบโอ้โหเสียบเข่าซ้ายดูครับนี่เตะขวาขึ้นครับมาไมเคิล เสียบโดโดนเข่านะท่านผู้ชมโอ้โห โดนเข่าแล้ว จับวงในได้ครับ เดินแรมโบ้เดินกัดฟันเดินแบบนี้ฮะประเภทถอยหลังไม่เป็นครับถอยหลังแล้วหกล้มฮะเดินหน้าข้ามมันอย่างเดียวครับโอ้โหแรมโบ้เตะขวาหนึ่งที อู้เตะขวาขึ้นมาครับสำหรับไมเคิล นี่ฮะโอ้โหหายุคมวยมันๆแบบนี้มาให้รับชมอีกสักครั้งนะท่านผู้ชมเป็นการเจอกันระหว่างไทยกับต่างประเทศนะครับ โอ้โหพิสูจน์กันไปเลยครับว่าศาสตร์ไหนมันแน่กว่ากันครับโอ้โหเตะขวาเอ้ยนี่เตะซ้ายโทษทีครับยัดเข่าซ้ายฮะโอ้โหดูครับแกโยนเข่าฮะท่านผู้ชมโอ้โห มาไมเคิลอึดดีจริงๆฮะสมชื่อสมฉายาจริงครับจอมอึดมนุษย์หินของเขาฮะท่านท่านผู้ชม เจอเนี่ยไม่มียุบไม่มีโยนเห็นหมดยกที่หนึ่งท่านผู้ชมโอ้ยยกแรกนี่ ดวลกันแล้วครับมาต่อเกมยกที่สองต่อฮะ คู่นี้ชกกันห้ายกนะครับที่ประเทศไทยเราฮะท่านผู้ชม วางแข้งวางแข้งซ้ายครับวางวางแข้งขวาโทษทีโอ้โหเตะจริงๆเตะมันจงแต่งเข้าไปเลยนะฮะ แข้งขวาของแรมโบ้ครับปาเคนให้อย่างเดียวครับเดินข้างหน้าเข้าหาแบบนี้ ต่อยอู้นี่จะพาบวกหมัดฮะอู้ระวังหมัดของเขาฮะ ไมเคิลนี่แกบวกหมัดอย่างเดียวครับ แกแข้งเพิงนี่แกทนได้ครับโอ้โหโดนฮุกขวา ไมเคิลโดนครับต่อยฮะ แรมโบ้ เดินออกเข้าหา ไมเคิลว่ายังไงครับผู้เตะฮะเตะซ้ายอุ้ยมาพยายามคืนเหมือนกันครับไมเคิลเรฟัต แกถอยซะเยอะกว่าฮะ นี่ครับโอ้โหวางแข้งซ้าย อุ้ยเดินแรมโบ้ต่อยเตะฮะเสียบเข่าขวา ตียัดเข่าซ้ายกระซวกเข้าไปเขาเรียกว่ากระซวกนะครับไม่ได้ตีเข่าครับเขาเรียกว่ากระซวกเข่าโอ้โห โอ้โหดูว่า ตัวเตอนี่ตึงหมดแล้วครับสำหรับไมเคิลเรียวฟัดโอ้โห นี่ครับ จับเขาลูกพอลอยด้วยกันยัดเข่าแบบนี้โอ้โหไอ้เตะขวาให้หนึ่งแข้งครับเสียบเข่าขวาโอ้โหเอาแข็งหน้าไมเคิลแข็งหรือเปล่าครับ โอ้โหโดนเข่าหนีไม่ออกครับเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าขวายัดเข้าไปฮะพอคุณบุญช่วยครับนี่จะตีโอ้โหบินตีโอ้โหยัดยอดหน้าโอ้โหเข่านี้มาขึ้นยอดหน้าเลยจังหวะนี้โอ้โหจริงๆครับไปโอ้โห มามาโอ้โหแรมโบ้ฮะ ดูครับเดินเสียบฮะตีหนีไม่ออกครับมุมนี้คานี้ครับไมเคิลเลฟัสต้องบิดตัวหนีออกมาครับ อุ้ย โอ้โหดูฮะเตะเตะขวาขึ้นครับไมเคิลเอามาแล้วครับโอ้โหเตะล้มตรงนี้ไม่มีอะไรฮะไม่โดนอาวุธคู่ต่อสู้นะครับ จังหวะยกขาลอยครับ แรมโบ้นี่เดินบทเดินเบียดดีเหลือเกินฮะดูฮะท่านผู้ชมเดินสับเดินเตะฮะเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับ แรมโบ้ โอ้เตะซ้ายฮะมา โอ้โหมวยสมัยก่อนนี่มัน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 แบบได้อรรถรสแบบนี้ฮะ ขอบเป็นเกียรติยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกสักครั้งโอ้โหยัดเข่าขวาตรงนี้อู้ตีฮะโอ้โห โอ้ย ไมเคิลนี่แกอึดจริงๆฮะจังหวะนี้ไมเคิลลงไปยุงล่างครับมาไม่มีแล้วครับตัวเตอร์นี่แดงเป็นปื้นหมดแล้วครับสำหรับไมเคิลเลียวฟัดโดนแข้งของแรมโบ้นะฮะนี่วางแข้งซ้ายแบบนี้นะวางแข้งขวาครับโทษทีไม่มองซ้ายเป็นขวาผมนี่เตะขวาหนึ่งทีครับ นี่ต่อยคืนครับไมเคิลโอ้มาเตะซ้ายออกมาครับไมเคิลเตะขวาขึ้นที่เตะที่ต้นขาขวาของแรมโบ้นะฮะ ดูว่าจับได้เสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายจะหนีไปไหนโอ้โหเสียบเข่าขวาโอ้โหหนีไม่ออกครับสารภาพครับแบบนี้สารภาพครับไมเคิลแต่งฮะเอาไงครับแรมโบ้เอาไม่แต่งโอ้เตะขวาหนึ่งทีโอ้โหอุ้ยเลือกเป้าเตะขวาเอามายืนแลกแข้งครับเตะอะโอ้โหยัดแข้งขวาไปนะครับสำหรับแรมโบ้ นี่ฮะ ประเภทถอยหลังไม่เป็นครับแรมโบ้ ถอยหลังแล้วหกล้มมาโอ้โหหมดยกที่สองครับท่านผู้ชม มา ดูจังหวะภาพช้าโอ้แกเดินบทเดินเบียดดีเหลือเกินสำหรับแรมโบ้คนนี้ นี่ครับไมเคิลนี่พยายามจะคืนครับแต่ว่าอาวุธยังไม่ค่อยเข้าจุดสำคัญเท่าไหร่ครับโอ้โหเตะตัดขาล่างครับ แผ่นหลังนี่แกแดงหมดแล้วโดนแข้งของแรมโบ้นะท่านผู้ชม มาต่อเกมมาที่ยกที่สามท่านผู้ชม เดินครับแรมโบ้นี่เดินอีกแล้วโอ้โหหาของครับของผมอยู่ไหนครับของผมอยู่ไหนครับอยู่ในท้องคุณไมเคิลหรือเปล่าครับมานี่ครับจะกระซวกออกมาดูให้ได้ครับเตะขวาหนึ่งทีครับ จับได้ไหมจับไหมนะครับมานี่ครับถอบทีบอกครับ ไมเคิลนี่โอ้ยไม่เล่นวงไหนด้วยครับท่านผู้ชมไม่ให้กอดนะฮะโอ้ยหวงตัวฮะไมเคิล มาจะเข้ามาก่อนต้องยอมเจ็บสักหน่อยฮะนี่หูจิ้มเข่าขวาเข่าขวาฮะ นี่ครับยัดเข่าซ้ายฮะโอ้ยตบด้วยขวาหนึ่งทีเดินไปกระซวกซ้ายอีกแล้วอุ้ยกระซวกกระซวกฮะนี่ยกขาบ้างอุ้ยไม่ให้ตีฮะท่านผู้ชม จังหวะต่อยฮะ มา จะเก็บให้ได้ครับสำหรับแรมโบ้ จะเก็บไมเคิลเรฟัตให้ได้นะ อุ้ยดูครับฟกช้ำดำเขียวมาแล้วโดนแข้งของแรมโบ้ยัดอุ้ยอัดลำตัวฮะตอนนี้ หนีไม่ออกครับ ไมเคิล หนีไม่ออกก็ต้องสู้ครับโอ้ยกระซวกฮะท่านผู้ชมโอ้โหโอ้จังหวะนี้มาตีต่ำไปเหลือเกินฮะ ไม่เป็นไรฮะมาเดินต่อฮะแรมโบ้ฮุกด้วยขวาหนึ่งทีกระซวกเข่าซ้าย เตะขวาตบผู้ฮุกซ้ายเตะขวาโอ้โหท่านผู้ชมเตะขวาเอ้า โอ้โห ฟิตมาไม่ดีนี่จบไปแล้วนะฮะดูครับโอ้โหหันหลังให้ไม่ไม่ดีครับมาไมเคิลเรฟัต ดูครับ แรมโบ้ เดินเอาให้ได้ครับโอ้โหนี่โอ้โหจิ้มซ้ายไปสองทีหน้าสะบัดครับสำหรับไมเคิลเรฟัตนี่ยังฮุกซ้ายฮะต่อยโอ้โหขวาลำตัว เดินครับแรมโบ้โอ้โหมาแกจะรีบไปไหนครับดูครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหจิ้มขวาลำตัวฮะมาทนสักแค่ไหนครับฮุกขวานี่จิ้มขวาลำตัวอัดลำตัวตอนนี้จะทนสักแค่ไหนครับไมเคิลเรฟัตจะทนสักแค่ไหนครับโอ้โหทนจริงๆครับไมเคิลเรฟัตโอ้โหท่านผู้ชมดูฮะ สักพักแกก็ฟื้นมาใหม่ครับโอ้โหโยกเยกโยกเยกแบบนี้ครับสักพักแกฟื้นมาเฉยแล้วฮะ เตะขวาครับแรมโบ้เดินครับโอ้โหอัดซ้ายเตะขวาว่ายังไงครับไมเคิลเรฟัต เถียงมาหน่อยครับเถียงมาหน่อยครับไม่เถียงครับจิ้มขวาลำตัวโอ้โหเตะขวาต่อยขวาโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหดูครับสะบัดสะบอมมาแต่ไม่ไม่ยอมนอนนะ ไม่มีนอนทางนอนเด็ดขาดสำหรับไมเคิลเรฟัตคนนี้โอ้โหขึ้นฉายาว่าเป็นมนุษย์หินครับยอดตำนานความอึดความทนของแกนี่ยกให้แกนะในสมัยนั้นท่านผู้ชม ดูฮะจังหวะต่อยคืนแกฟื้นมาแล้วครับเห็นอย่างที่บอกฮะโอ้สักพักแกฟื้นมาเฉยครับดูฮะโอ้โห จิ้มเข่าซ้ายฮะ แรมโบ้ พยายามเน้นไปจุดสำคัญครับเน้นลำตัวนะฮะเป้าใหญ่ฮะ ดูครับแรมโบ้ ดูครับอู้ยจิ้มขวาโอ้โหอัดอย่างเดียวครับแรมโบ้จิ้มอุกระซวกฮะดึงมากระซวกครับอู้ยไมเคิลว่ายังไงครับ ว่ายังไงเตะขวาหนึ่งทีครับโอ้โหแรมโบ้เดินโถดอู้หุกขวาเตะโอ้โห มาตีเตะขวาหนึ่งแข้งครับ ไมเคิลมาอีกแล้วโอ้โห นี่จังหวะต่อยของแกกระโดดมาแล้วท่านผู้ชม ดูว่าแผ่นหลังแกนี่แดงเป็นปื้นฟกช้ำดำเขียวไปหมดแล้วครับหมดยกที่สามท่านผู้ชมโอ้โห มาต่อเกมมันยกที่สี่ต่อฮะ เดินครับเดินอีกแล้วครับแรมโบ้อุยเดินบวกครับไมเคิลเลฟัส มา เดินหาเดินหาของครับของผมอยู่ไหนตาม ตามหาของครับตอนนี้ท่านผู้ชม วางแข้งขวาโอ้โหเตะที่ต้นขาซ้ายของไมเคิลเลฟัสฮะ โอ้โห ลำตัวนี้แก โดนแล้วแกไม่มีอาการอะไรเลยครับ ไมเคิลเลฟัส เตะครับ ดึงมากระซวกไหมเตะขึ้นมาไมเคิลนี่โอ้โหกระซวกเข่าซ้ายกระซวกเข่าขวามานี่กระซวกฮะกระซวกฮะมา นี่ครับ ของผมอยู่ไหนอยู่ในท้องคุณหรือเปล่าครับ ขอแหวกมาดูหนะครับเตะขวาหนึ่งแข้งโอ้โหแรกนี่ครับเตะขวาฮะ มาไมเคิลว่ายังไงฮะ โยกเยกโยกเยกอีกแล้วโอ้โหงนเงินงนเงินเหมือนจะไปครับแต่ยังไม่ไปฮะดูครับท่านผู้ชมโอ้โหกระซวกมาดอกนี้ไม่โดนเอียมโอ้โหโดนเข่าขวา อุ้ยต่อยฮะ อย่าลืมเข่าครับเตะซ้ายฮะ มากระซวกโอ้โหกระซวกสวย เดินกระซวกซ้าย ไมเคิลพยายามต่อยอยู่นะตอนนี้แต่หมัดไม่มีน้ำหนักฮะท่านผู้ชม นี่ครับเตะที่ต้นขาซ้ายของแรมโบ้ฮะ วางซ้ายจับได้ฮะเตะอู้ยัดเข่าฮะท่านผู้ชม สวนออกมาครับ เตะทีเดียวแต่เถียงไปหลายทีครับ นี่ครับแรมโบ้เดินดีจริงๆครับวันนี้ โอ้โหให้สมเป็น ยุคมวยทองจริงๆครับท่านผู้ชมหักมาเลยนี่ดอกนี้ครับไมเคิลเลฟัสลงไปอยู่ล่างฮะ ลุกขึ้นมาครับไมเคิลเลฟัส อย่างที่บอกครับพงศิรินี้ขึ้นชื่อว่าเป็นมวยบู๊ล้างผลาญครับหรือสไตล์แรมโบ้ที่เดินหน้าข้ามมันครับไม่กลัวเจ็บฮะดูครับเดินตั้งแต่ยกหนึ่งยันยกสี่ตอนนี้ท่านผู้ชมดูเตี่ยโอ้โหยัดเข่าซ้าย แล้วโอ้โหไมเคิลตัวเตอร์นี่แดงเป็นปืนมาครับพยายามต่อยออกมาครับไมเคิลโอ้โหยัดเข่าฮะดอกนี้ไม่ถึงครับ มาอัดเข้ามุมแบบนี้ท่านผู้ชมอุ้ยผลักเข้ามุมมาอัดลำตัวฮะโอ้โห ดูครับพิษสงของแกแรมโบ้เตะขวาครับโอ้โห ขาไปพาดเอวอีกแล้วครับมา เดี๋ยวอู้ระวังเอาพาดขวามาไมเคิล หมัดปาฏิหาริย์แบบนี้อันตรายครับเตะขวาแรมโบ้ นี่พยายามวางแข้งนะพยายามอัดไปที่ลำตัวของไมเคิลเรียวฟัสฮะเอาให้ได้ครับเอาให้อยู่ฮะดูเพิ่มสักแค่ไหนครับโอ้โห ดูครับเจอกับแรมโบ้มวยบูล้างผลาญแบบนี้มันนะท่านผู้ชมเตะซ้ายฮะโอ้ย ไมเคิลนี่ก็อึดจริงๆครับโอ้โหวางแข้งซ้ายไปสองแข้งครับเบิ้ลไปสองโอ้ยยังไงครับตัวงอกระซวกเข่ากระซวกเข่าโอ้ยท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะเข่าเป็นชุดครับดอกนี้ไมเคิลนี่สารภาพครับงอไปแล้วนะฮะแกฟื้นขึ้นมาชีพขึ้นโอ้ย คืนชีพอีกไม้หนึ่งครั้งฮะท่านผู้ชมใครจะไปเชื่อดูฮะอู้เตะซ้ายฮะอู้เหมือนจะหลับกับเข่าไปแล้วแกฟื้นมาเฉยครับไมเคิลเรียวฟัดโอ้โหนี่โอ้ย สุดยอดนะความอึดความทนของแกนี่ยกให้เลยครับ เดินวับเดินเข้ามาอีกแล้วไมเคิลเรียวฟัดโอ้โหล่างสองฮะท่านผู้ชมเตะครับแรมโบ้พยายามเตะฮะดูฮะมามาสิครับโอ้โหบวกมาแล้ว ทั้งซ้ายทั้งขวาหมดยกที่สี่ท่านผู้ชมโอ้โห มาสักแค่ไหนครับไมเคิลเรียวฟัดเจออย่างนี้ดูครับภาพช้าฮะ อู้ตัวเตอนี่งอไปแล้วจังหวะมีใครโอ้โหหนึ่งครั้งครับ สองครั้งฮะสามครั้งฮะสี่ครั้งฮะห้าครั้งครับโอ้ยกินไปห้าดอกครับท่านผู้ชมมาโอ้โห ยัดไปห้าทีครับเข่าของแรมโบ้ กูจะแกะมาแหวกดูให้ได้ครับในท้องมีอะไรครับใน ของไมเคิลเรียวฟัดทำไมเหนียวจริงๆครับมาต่อเกมยกที่ห้ายกสุดท้ายท่านผู้ชม ดูครับเป็นเกียรติยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกสักครั้งฮะพูดผิดพูดอะไรไปผมกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับมายังเกิดไม่ทันครับในยุคนั้นแต่ผมติดใจชอบมวยฮะท่านผู้ชมมาดูครับแรมโบ้ยังเดินหน้าข้ามมันยกขาเตะขวาหนึ่งทีครับอู้เตะซ้ายไม่รู้ไม่ถึงครับ มา เดินครับแรมโบ้เดินในยกหนึ่งยันยกห้าฮะ อุ้ยไมเคิลยัง ปฏิปต่ออาวุธของตัวเองยังไม่ถนัดนะฮะยังหาเป้าไม่เจอครับโอ้โหโดนฮุกซ้ายฮะดอกนี้หน้าสะบัดโดนขวาหนึ่งทีอุ้ยมาเดินครับฮุกฮุกฮุกซ้ายฮะจิ้มขวา อุ้ยพยายามต่อยครับมา มาสิครับมาสิครับ หมัดก็มาหมัดผมก็มีครับมา เตะซ้ายโอ้โหเตะตัวงอไปนะโอ้โหจังหวะต่อยโอ้โหโอ้เอียงตามมาเตะขวาหนึ่งทีโอ้โห โอ้โหดูครับความอึดความเหนียวของแกนี่อยู่อยู่กระซวกฮะโอ้โหไม่เอาละทองจะเล่นยอดหน้านะเผาหูยลัมโบโหดจริงๆครับมันเป็นยังไงครับไมเคิลเลยว่าทำไมมันเหนียวอย่างนี้ครับโอ้โห ดูครับจังหวะต่อยอัดขามุมแบบนี้ไม่ยอมนอนฮะ โอ้ยหน้าเนินสะบัดสะบอมหมดแล้วสำหรับไมเคิลเรียวฟัด โอ้โห แข็งจริงๆครับแข็งจริงๆครับอย่างที่บอกฮะแข็งเป็นหินฮะ ระยะโอ้ยกระซวกฮะแลมโบพยายามหักเหนียวโอ้โหหักลมทั้งเยอะครับดอกนี้ลุกขึ้นมาครับไมเคิลเรียวฟัดฮะโอ้โหนี่ฮะไมเคิลนี่ สามารถยืนต่อกรกับแลมโบ้ถึงห้ายกนะท่านผู้ชม โอ้โหเสียบโอ้โหยัดเข่าซ้ายฮะโอ้โหอัดขามุมแล้วฮะมาต่อยฮะเสียบเข่า โอ้ยไมเคิลเดียวเตะหูเตะขวาดอกนี้ท่านผู้ชมเตะขวาให้หนึ่งแข้งครับโอ้โหเตะเต็มเต็มข้อนะข้อตีนะครับท่านผู้ชมเต็มแข้งฮะพัดขวาฮุกซ้ายต่อยขวาตรงครับแลมโบ้พยายามเน้นฮะช่วงปลายยกที่ห้าท่านผู้ชมจะเก็บได้ไหมครับโอ้โหสักเท่าไหร่ไมเคิลเรียวฟัดจะทนอยู่ได้หรือเปล่าครับดูว่าจิ้มเข่าซ้าย ตีโอ้ยไม่ตีไม่ตอนนี้จะหักอ่ะ อุ้ย พยายามต่อยออกมาครับไมเคิลเรียวฟัด นี่ครับกระซวกเข่าซ้ายฮะ อุ้ยจังหวะนี้โอ้โหนี่ครับโอ้โหเตะขวาฮะท่านผู้ชมการเกินนี้หลวมไปหมดครับไมเคิลเรียวฟัดโอ้โหร่างกายมันต่อต้านความรู้สึกไปหมดฮะอุ้ยดูฮะแต่แกเหนียวจริงๆครับความอึดความทนหัวใจแกนี่ยอมรับฮะโอ้โหไมเคิลเรียวฟัด อุ้ยยืนรับมาทุกยกนะฮะดูครับแต่แกก็มีเถียงแบบนี้ท่านผู้ชมโอ้โหเตะขวาโอ้โหอุ้ยกระซวกเข่าขวา ยัดเข้าไปอุ้ยฟันยางการเด้งครับ ของใครครับของใครเอาของแรมโบ้ครับท่านผู้ชมโอ้โหเอา ไม่ฮะอย่างที่บอกครับไมเคิลเรียวฟัดนี่สามารถยืนต่อกรกับแรมโบ้นี่ถึงห้ายกนะครับ ร่างกายเนี่ยเขานี่ไม่ธรรมดาสามารถ สดกับแรมโบ้ได้ขนาดนี้ท่านผู้ชม และยืนรับสภาพอาวุธของแรมโบ้ได้ครับโอ้โหเตะขวาแบบนี้สองแข้งครับพยายามต่อยไหมครับแรมโบ้ ไมเคิลฮะพูดผิดครับโทษทีครับมาบวกมาทำยกที่ห้าสู่ช่วงไปยกที่ห้ามันใครจะแน่กว่ากันครับมาอึดสักแค่ไหนครับไมเคิลเรียวฟัดไม่ยโอ้โหพยายามบวกหมัดดูครับท่านผู้ชมแรมโบ้เอากับเขาด้วยนะครับ มานี่ครับประเภทบูล้างผลาญครับไม่สนฮะโอ้โหบทยกที่ห้าท่านผู้ชมยกสุดท้ายครับสุดยอดจริงๆครับคู่นี้ จบลงไปแล้วครับสำหรับคู่นี้ดูครับท่านผู้ชมโอ้โหจังหวะภาพช้านี่ซัดกันโอ้ไมเคิลเรียวฟัดนี่เอินเอินไปหมดนะท่านผู้ชมแต่แกยืนสภาพร่างกายจนถึงยกที่ห้าครับ นี่ครับก่อนจะจบนะฮะภาพอาจจะเบลอไปตามกาลเวลาครับแต่ความทรงจำและความทุ่มเทที่เกิดขึ้นบนสังเวียนนี้ยังชัดเจนอยู่เสมอครับท่านผู้ชมขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณเหล่านักสู้ในวันนั้นครับที่สร้างแรงบันดาลใจให้พวกเราในวันนี้ครับ เพราะอดีตคือครูครับและความทรงจำคือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้นะครับขอบคุณครับที่กลับมาร่วมย้อนรอยความเดือดและความซึ้งในวันวานด้วยกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมรักมวยไทยครับรักตำนานครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้ความทรงจำเหล่านี้เลือนหายไปนะครับขอบคุณครับที่ support กันเสมอมานะครับท่านผู้ชมครับทุกยอดวิวของพวกคุณครับคือแรงใจสำคัญที่ทำให้ผมอยากขุดเรื่องราวเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่อีกครั้งนะท่านผู้ชม นี่ครับโอ้แรมโบ้พงศิริเป็นฝ่ายเอาชนะไมเคิลเรียวฟัดไปได้อย่างสุดมันในยุคนั้นนะท่านผู้ชม ผู้ใครจะไปเชื่อฮะเราเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ